เอาเพลงแดนก็ได้ เอาเพลงแดนก็ได้
ก่อนด้วยตัวเอง
มันทวงดีป่ะ
คนบางคนหน้าซีดไปแล้วนะครับตอนนี้ เพื่อเป็นการให้กำลังใจน้องวุ้นเส้นขอเสียงปรบมือเสียงกรี๊ดอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ อ้าวขอเสียงปรบมือหน่อยครับ จากลำคะแนนนะครับจากคะแนน600คะแนนนะครับ600คะแนน รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2คะแนน540คะแนน คะแนน540คะแนน ได้แก่ เด็กหญิงกำไร ผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับผมจะประกาศรางวัลชนะเลิศ คฑากรวงโยธวาทิตประจำปี 2564 คะแนนรวมนะครับคะแนนรวมทั้งหมด560คะแนนได้แก่ นายจิรวัฒน์ วงหารนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ได้ลำดับที่2นะครับลองให้หน่อยนะครับเอาทุกคนยืนมาข้างหน้านะครับมาข้างหน้าเอามาพร้อมกันนะครับนี่คือ คือเราเลือกไม่ผิดใช่ไหม คณะกรรมการบอกว่าตัดคะแนนกรี๊ดดังเกินไปอ้าวไม่ใช่ผู้เล่นผู้เล่นอ้าวขอเสียงปรบมือให้กับผู้ นะครับได้รับรางวัลทั้งหมดนะครับ